ที่สุดแห่งการบำรุงผิวโดสแดงแบรนด์คาริสกิน คว้า 4 รางวัลใหญ่ การันตีความสำเร็จ ได้แก่ รางวัล Best Product of the Year 2025 รางวัล Good Woman of the Year 2025 รางวัล Beauty Biz Award 2025 และรางวัล Icon Brand อาเซียน 2025 โดสแดงคาริสกิน คือผลิตภัณฑ์หัวเชื้อเปิดผิวขาวชื่อดังที่ใช้ผสมกับโลชั่น เพื่อผิวดูมีออร่า ลดรอยแผลเป็น ฟื้นฟูผิวคล้ำเสีย ภายใต้การบริหารงานและควบคุมคุณภาพโดย คุณคาลิมา มังคาลู พร้อมอัปเดตถึงสถานการณ์การแก้ไขปัญหาสินค้าลอกเลียนแบบที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ซึ่งทางคุณคาลิมาได้ทำการแก้ไขขวดบรรจุผลิตภัณฑ์ในล็อตใหม่ ให้สามารถสแกน QR Code เพื่อเช็คเลขรหัสของสินค้าได้ด้วยตนเอง รวมทั้งยังได้ร่วมมอบทุนการศึกษาบนเวทีภายในงานนี้อีกด้วยนั่นเอง
สวัสดีค่ะชื่อคาริมา มังคารูนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ Clear Skin ก็อายุ 22 ปีนะคะ
สวัสดีครับ ชื่ออุเซน อินสวัยนะครับ เป็นเจ้าของแบรนด์
เป็นครั้งแรกเลยค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้รับรางวัลพวกนี้ก็ไม่คิดว่าจะได้ด้วย แล้วก็รู้สึกแบบดีใจภูมิใจแล้วก็ตื้นตันมากๆ ขอบคุณลูกค้าแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆคนนะคะเป็นสินค้าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวตัวเลยค่ะ ก็จริงๆก็เป็นตัวโดสนะคะที่ช่วยเรื่องความขาวกระจ่างใสความออร่า เป็นตัวที่ช่วยผสมกับโลชั่นทั่วๆไปนะคะ แบบว่าจะเป็นการเปิดผิวแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวไปในตัวค่ะ ตัวผลัดเซลล์ผิวเลยค่ะแล้วจะมีพวกกรดผลไม้แล้วก็วิตามินกับ whitening นะคะ สารสกัดที่ใส่ไปก็คือแบบว่าคุณภาพทุกตัวแล้วก็ช่วยเรื่องผิวได้แบบว่า 100% เลยนะคะ จริงๆผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของลูกค้าแต่ละคนด้วยว่าจะเป็นสภาพผิวแบบไหนนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือที่ลูกค้ามารีวิวก็จะแบบว่าค่อนข้างจะเห็นผลได้ไวอยู่นะคะในภายใน1ขวดแรกของตัวสินค้า
ทีนี้มาอัปเดตกันหน่อยเพราะเห็นว่าตอนนี้สินค้าของเรามีเขาเรียกว่าโดนลอกเลียนแบบด้วยสถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ใช่ ก็รู้สึกแบบไม่โอเคเลย ใช่ไหมคะ มันรู้สึกแบบว่าตกใจมากไม่คิดว่าใช่ไม่คิดว่าจะเป็นของปลอมแล้วล่าสุดก็สั่งมาด้วยแล้วก็เจอของปลอมจริงๆเพราะว่าเนื้อกับตัวกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแตกต่างกันมากๆเลยซึ่งตอนนี้เราก็ได้มีการปรับปรุงแก้ไขในล็อตที่6ก็จะเป็นการทำตัวสแกน
เรื่องเยอะอยู่นะ
QR Code ขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้าสแกนได้ว่าจะเป็นของแท้หรือของปลอมก็จะเข้าไปในระบบของ Sari Skin โดยตรงเลยค่ะ ก็ตอนนี้ก็กำลังดำเนินคดีคุยกับผู้ใหญ่อยู่ว่าจะจัดการยังไงนะคะก็กำลังดำเนินคดีอยู่เหมือนกันเพราะว่าจริงๆเรามีการคุยกับทางของปลอมแล้วด้วยแต่ว่าเขาก็เหมือนกับฟีลเหมือนเขาแบบไม่ยอมรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะต้องแบบว่าไปให้ทางกฎหมายคุยดีกว่าเนาะ
อันนี้มีลูกค้าที่เคยสั่งไปแล้วเจอของปลอมแล้วแบบมา feedback กับเราไหมอะ
โอ้ เยอะมากค่ะเยอะมากๆแล้วก็แอดมินก็คือแบบว่าปวดหัวมากๆแล้วก็สงสารแอดมินด้วยเพราะว่าเขาต้องมาแบบว่าคุยตรงนี้แล้วก็สงสารลูกค้าด้วยที่เขาเจอแบบของปลอมบางคนคือผิวพังแบบว่าขึ้นผื่นขึ้นตุ่มแดงๆเลยก็สงสารลูกค้าไม่อยากให้ลูกค้าเจอของปลอมกันก็พยายามคุยว่าให้สั่งจากตะกร้าบริษัทเพราะจริงๆแบรนด์เราอะไม่มีตัวแทนเลยค่ะแล้วก็ไม่มีเปิดบิลขายที่ไหนเลยด้วยแล้วเป็นไปไม่ได้ที่จะไปขายในราคาที่ต่ำกว่าสินค้ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วก็ในล็อตที่6นะคะลูกค้าก็สามารถสแกน QR code ตรงข้างกล่องได้เลยนะคะว่ามันจะขึ้นเป็น QR code ให้แล้วก็ให้ลูกค้าแบบว่าขูดแล้วก็สแกนได้ตอนนี้หนูไม่ได้เอามาเพราะมันยังเป็นล็อตที่5อยู่ซึ่งล็อตที่6เรากำลังรอระบบที่ กำลังจะผลิตมาเป็นแบบสแกนอยู่นะคะซึ่งตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก็ต้องให้ลูกค้าดูจากตะกร้าบริษัทซึ่งยอดขายจะอยู่ที่ 320,000 กว่าขวดนะคะในตะกร้าของบริษัท TikTok Shop นะคะซึ่งจะไม่มีวางขายตามร้านเครื่องสำอางใดๆแล้วก็ไม่มีตัวแทนใดๆหรือว่าลูกค้าสามารถสั่งจากพันธมิตรหรือนายหน้าที่ปักตะกร้าบริษัทได้เลยค่ะ
เป้าหมายต่อไปล่ะคะเห็นว่าอาจจะมีการออกผลิตภัณฑ์เพิ่มเติม
ใช่ไหมคะ <chuckles> มีไหมคะ
อัปเดตหน่อยค่ะ
มีค่ะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผิวหน้าเพราะว่าลูกค้าน่ะได้ผลิตภัณฑ์สำหรับผิวตัวไปของทางแบรนด์เราก็รู้สึกว่าแบบเขาประทับใจอยากให้แบบว่าผลิตผิวหน้ามาด้วยเพื่อจะได้ใช้ควบคู่กันอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็มีออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าจะ comeback ตอนไหนเดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยค่ะติดตามได้ที่ช่องบริษัทคาริสกินเลยนะคะชื่อช่อง TikTok ก็คือคาริมาบีนานะคะ KARIMA MA KARIMABEENA นะคะเป็นช่องบริษัทแล้วก็อีกช่องหนึ่งจะเป็นช่องหลักของแบรนด์ก็คือ Karima 245นะคะ KARIMA_245 ค่ะผู้ติดตามจะอยู่ที่2 ล้านกว่าคนค่ะก็จะเป็นทางเลือกสำหรับลูกค้าหลายๆท่านเลยนะคะที่กำลังมีปัญหาผิวดำคล้ำเสีย หรือว่ามีปัญหาผิวแบบว่าไหม้แดดอะไรอย่างงี้นะคะแล้วอยากจะหาผลิตภัณฑ์สักตัวหนึ่งที่ช่วยเรื่องผิวโดยตรงซึ่งตัวเนี้ยก็ผลิตมาเพื่อให้ลูกค้าได้ใช้กันแบบว่าสะใจแน่นอนเพราะว่าสารสกัดที่ใส่ไปก็เยอะมากแล้วก็เข้มข้นมากของเราก็คือเด่นหลักๆในเรื่องของความขาวแล้วก็แก้ผิวติดเหลืองแล้วก็รอยแผลเป็นเลยนะคะก็อยากจะให้ลูกค้าได้ลองกันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลองแล้วก็ราคาก็ย่อมเยาด้วยเพราะว่า2แบงค์แดงมีทอนนะคะเชื่อว่าลูกค้าจับต้องได้แน่นอนนะคะก็ฝากด้วยนะคะโดแดงคาริสกินค่ะตอนนี้มีโปรก็คือ1ขวด299 บาทนะคะจัดโปรเหลือเท่าไหร่คะ
164 บาทครับ
ใช่ค่ะสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้า TikTok Shop ได้เลยนะคะ